สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความสะอาดกระเป๋าหนังง่ายๆด้วยตัวเองกันที่บ้านนะคะ ไปดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างเอ่ย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือสเตคลีนค่ะ ราคาถูกมาก ราคาหลักสิบเท่านั้นเอง บรรจุภัณฑ์ของน้องก็จะเป็นกระปุกสีขาวเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ด้านในก็จะเป็นเนื้อครีมที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัดภาพมาดูกระเป๋าของเรากันนะคะ สภาพน้องก็จะดูไม่จืดแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าเราเอากระเป๋าอะฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เอาไปวางบนเก้าอี้ไม้ น้องก็เลยดูดสีเข้ามาแบบนี้เลย แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะลองเอาสเตคลีนอะมาขัดน้องดูนะว่าจะใช้งานได้ดีไหม วิธีใช้นะคะ ทุกคนก็เอาแปรงอะไรก็ได้นะคะ ไปจุ่มสเตคลีนแล้วก็ป้ายบริเวณที่มันเลอะนะคะ จะเห็นว่ามันยังไม่ออกดีนะคะ ทุกคนยังมีคราบอยู่เลย เราก็เลยไปอ่านวิธีใช้ใหม่ มันให้ป้ายแล้วก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยขัดน้องเขานะคะ
Few moments later.
เย้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เอาจริงๆก็ช่วยทำความสะอาดได้เบื้องต้นประมาณหนึ่งนะ ในราคาหลักสิบนะคะ แต่ว่าจะเอาให้เนี้ยบกริบแบบเข้าร้านเลยเนี่ยก็คงไม่ได้หรอกทุกคน แต่ว่ามันก็ช่วยได้ในเบื้องต้นสำหรับคนที่ซื้อกระเป๋าสีขาวมาใช้ หรือว่าซื้อกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าหนังทำความสะอาดยากๆ ก็ลองใช้สเตคลีนดูนะคะ เจ้าสเตคลีนก็ยังโฆษณาว่าขจัดคราบได้อีกหลายอย่างเลยนะทุกคน หาซื้อสเตคลีนได้ตาม Lotus Top Big C Food Land แล้วก็ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคน ยังไงถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Tam Tid Toey ด้วยนะคะ